ตัวไหนมันเขาบ่เอา เขาว่ามันแข็งตัวไหนทุกคน มันเป็นเส้นของมัน ไม่ใช่เป็นคนดังหรอก
ดูหน่อยก็ดังจะดัง ว่ามันใหญ่ทงอ่ะ มันใหญ่กว่าฟ้อนเราคุณโยมช่างไปเนี่ย
มันกรอบๆอย่างซี่มันคืออาซีอัน อ่อนอยู่เนาะทุกคนเนาะ ถ้ามันเป็นแบบเหนียวๆค่ะมันคือสิบ่อ่อน แต่อันนี้มันอ่อน <laughs> ครั้งแรกคือกันได้ทุกคน <laughs> มันต้นแกงใส่ผักกาด ผู้ใดเคยกินเนี่ยบอกเด้อ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด อันนี้ก็ครั้งแรกคือกัน ก็ได้หลายอยู่เด้อทุกคน กินสองคนลองเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้เขาเป็นแต่คนดังเลยทุกคน โอ้ ฮักกันเลย เอาทุกคนสีดำเป็นจังซี่บัดนี้เราก็อาน้ำใส่ เออ จังซี่แหละบัดนี้ก็ท่าให้มันฟนบ่นี่
โทษกับกัดใส่
อ๋อแล้วใจช่องนะ
กัดกวางตุ้งอ่ะ
ผักกาดกวางตุ้ง ว่าหาใจก็ได้บ่นี่ เข้าใจมาแล้ว ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดอาจารย์ช่องบ่มา มันต้นนะเฮาเห็นแต่อัน เนาะทุกคนเนาะมันต้นนะเฮาเห็นแต่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขนมแต่บัดนี้เฮาเอามาแกง แกงใส่ผักกาด
แกงเป็นสิ้นหมู
<laughs> อีแม่บอกแกงเป็นซี้นหมูวันนี้
สร้างสิ้นหมูอ๋อ
<laughs> แต่กี้เขาแกงใส่เฮ็ดเป็นซี้นหมูแม่นบ่ ผักกาดกวางตุ้ง โอ้ยถ้าถ้าตัวใหญ่เขาลวกจ้ำแจ่วคือสิแซ่บคักเลยทุกคน อ้าว นี่ก็ใหญ่นะ บวบวบวเลยทุกคน เอ้า น้ำคือเป็นสีนี้ <laughs> แล้วถ้าให้มันอัน มันเข้าเนื้อเข้าตัวก่อน แล้วเราค่อยใส่ผักกาดเนาะ ทุกคนมาเด้อกินอันแกงแกงวะแกงก็แกงมันต้นใส่ผักกาด <laughs> อ้าแกงไปแกงมาก็ลืมมาดิพอเรามาชิมรสชาติเบิ่งว่ามันสิเป็นอย่างไร
รสชาติก็แซ่บมันๆหอม
อืม แม่น มันมันหอมๆเหนียว
ๆมันแซ่บบ่คือน้ำมันหมู
ๆน้ำมันใส่บ่ใส่คือน้ำมันหมู
อันนี้มันมันบ่เมา น้ำมันหมูมันเมา
อืม บ่แซ่บเหรอ กาดก็แซ่บ อืม หอม หอมละมุนละมัมมาก อืม อันนี้มีปิ้งปลาพร้อม เอาไปกิน
กินแต่ผักกาดนะ
มันจะประกาศแกงใส่อันมันต้นนี่แหละ
เคยกินแซ่บเนาะ
ก็เคยกินครั้งแรกเลยทุกคนอันนี้นะ
สมคนแกงเนาะ
อืม
รู้จัก เป็นร้านองค์จังไปอยู่เนาะ
<laughs> มันมีร้านบอยู่กูจะสองคน
องค์จังอยู่แม่กินแซ่บกันนะ
อืม ร้านน้ำผงชูรส
ยัง
อืม มันนัว ทุกคนลองไปเฮ็ดซีเบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นกินหรือบ่เป็นกินแต่ว่าสำหรับน้องหั้นน่ะมันแซ่บอยู่มันอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้ก็หาก็เคยกินคือกัน แต่ทุกคนอยากอยากก็คือลองเอาไปลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่ามันต้นที่เขาเจ้าปลูกขายหั้นน่ะมันเฮ็ดได้หรือบ่ได้แต่ว่าอันนี้เรามันต้นที่เขาเจ้าให้ <laughs> ที่เขาเจ้าเอาไว้ให้เลี้ยงอันตัวตัวอุดๆหั่นแหละ ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดขนมหั้นนะแม่นมันต้นตัวนี้ แต่ว่ามันต้นที่เราปลูกขายบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหรือบ่เป็น
เราว่ากินบัวมัน
เป็นบ่ เป็นหรือบ่เป็นเลย
บ่ฮู้
คือคือกันบ่ฮู้คือกันเพราะว่าอันนี้เราเอามันต้นที่เขาเจ้าเอามาเอาไปเฮ็ดขนมมาแกงใส่ ก็เลยเยี่ยม <laughs>